ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> มาอีกแล้วกับถุงเดิม แต่ว่าห้องใหม่นะคะ อันนี้ก็ใกล้จะเดินทางกลับประเทศไทยแล้วค่ะ แต่ว่า <laughs> ใจเต้นตุกๆๆๆเลย ก็คือเรามีความโชคดีไปได้ Rolex มาอีกเรือนหนึ่ง <laughs> เสี้ยววินาทีก่อนกลับไทยเลยค่ะ ก็เป็นความโชคดีนะ คือเรือนนี้ไปกับเพื่อนสาวที่อยากได้ Rolex วันนั้นอะตั้งใจจะไปทำให้เพื่อนเลยจริงๆ ว่าแบบ ฉันได้บริการที่ดีจากสาขานี้ แล้วก็เพื่อนบอกว่าเพื่อนไป Rolex แล้วคือแบบไม่ได้เลย เราก็เลยตัดสินใจว่าโอเค งั้นเดี๋ยวเราไปด้วยกัน แล้วเราพาไปร้านที่เรามีความคุ้นเคยเนาะ แล้วเผื่อว่า คุยกันแล้วได้ SA ที่ถูกชะตาถูกใจอะไรแบบนี้ แล้วมันก็จะง่ายขึ้น เพราะเพื่อนบอกว่าเพื่อนไปทำหลายที่แล้วไม่ประสบความสำเร็จเลย ทีเนี้ยปรากฏว่าไปถึงมันมีของ แต่ว่าเพื่อนอะไม่เอา <laughs> คือเพื่อนไม่เอา ทั้งๆที่แบบ SA เอาให้แล้วอะ แต่เขาบอกว่าเขาไม่ค่อยโดนสักเท่าไหร่ แล้วเขาก็เลยบอกว่าเราเอาแทนไหม <laughs> นี่อยากได้ ก็เลยบอกว่าโอเคไม่อยากได้จริงๆใช่ไหม คือเหมือนแบบอยากให้เพื่อนได้อะไรสักอย่างอะ แล้วมันก็ค่อนข้างโอเคนะในความรู้สึกเรา แต่ก็เข้าใจแหละว่าแต่ละคนก็อาจจะมีความชอบไม่เหมือนกัน ทีเนี้ยพอเพื่อนไม่เอาอะ เราก็เลยซื้อเอง เราก็เลยจัดการมาแทนนะคะ เอาเป็นว่าตอนเนี้ยค่อนข้างมีความมั่นใจว่า เราจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรเวลาเข้าไปในร้านเพื่อให้ได้ของเนาะ <laughs> นั่นแหละค่ะ ก็เลยกลายมาเป็นที่มาของ Rolex เรือนที่ 4 นะ ถามว่าซื้อยากไหม บอกเลยว่าตอนแรกๆอ่ะ จากถ้าเกิดว่าใครติดตามคลิปที่ 1 2 3 มาก่อนหน้าค่ะ คือ ช่วงแรกๆอ่ะจะยากจริงๆ การที่เราจะสร้างความคุ้นเคย แล้วก็ไปทำให้เขาอยากจะขายให้เรา ก็เดี๋ยวกลับไทยสักพักหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยู่ซูริกแล้วอยากได้นาฬิกา หรือว่าใครจะมาเที่ยวซูริกแล้วอยากได้นาฬิกา ถ้าไม่เหลือบ่ากว่าแรงจริงๆ แล้วก็ว่างเนี่ย เดี๋ยวจะไปเป็นเพื่อนนะ <laughs> แต่ว่าไม่รับปากนะว่ามันจะสำเร็จทุกครั้ง แต่มันก็สนุกดี ก็ถือว่ายังไงก็ไม่ได้ทำอะไร ก็ไปเดินเล่นกินข้าวชิดแชทซื้อของกันอะไรอย่างนี้ก็ทักมาได้ แต่ว่าช่วงนี้ก็อาจจะอยู่หรือไม่อยู่สวิสก็ <laughs> เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะคะ โอเค ประสบการณ์เรื่องนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนมาก เพราะว่าเราโฟกัสไปที่เพื่อนเป็นหลักว่าเขาอยากได้อะไร เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวเราเองก็คือไม่ได้มี story มากมายจะมาเล่าให้ฟัง แต่ว่าเดี๋ยวมาแกะ unbox ให้ดูแล้วกันค่ะ
ก่อนอื่นเลยต้องขออภัยในความคับแคบของห้องนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยเป็นห้องที่แบบจะอยู่เป็นคืนสุดท้ายก่อนที่จะไปสนามบิน ก็เลยแบบเช่าแค่ห้องนอนได้เฉยๆ ไม่ได้เป็นบ้านที่มีบริเวณที่จะถ่ายคลิปให้ดูดีแล้วอะนะ แต่ก็อยากจะถ่ายให้ดูจริงๆ ก็วันนี้เป็นวันที่ฝนตกค่ะ ฉะนั้น ถุงก็อาจจะมีรอยคราบน้ำฝนนิดนึงนะคะ เขาไม่มี rain coat ให้เราถามเขาแล้ว เขาก็พูดเหมือนกันว่าเขาน่าจะมีเนาะ เพราะว่าอากาศมันไม่ดีอ่ะ ถุงมันก็จะมีรอยฝนนิดนึง แต่โอเคไม่เป็นไร แกะดูกันค่ะ ผูกโบมาให้เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ มองเห็นเนาะ ข้างในทีเนี้ย วันนี้ฝนตก เขาก็เลยห่อถุงพลาสติกมาให้อีกชั้นหนึ่งนะคะ กันโดนกล่องเนาะ แต่ว่าถุง Bucherer ข้างนอกอ่ะ ก็คือ <laughs> โดนฝนโดนหิมะมาประมาณนึง วันนี้อากาศแบบแย่มากๆเลย ถ้าเป็นปกติอะเราก็จะยกเลิกนัดแล้วนะ แต่ว่าอยากเจอเพื่อนคนนี้มากๆ ก็เลยยอมแบบตากฝนไป แล้วก็ตำของให้นาง แต่ว่า <laughs> นางไม่เอา ก็เลยเหมือนแบบ เอ้ย ได้ลาบว่ะ <laughs> นะคะ นี่ก็จะเป็นใบเสร็จ เหมือนเดิมนะ แล้วก็ข้างในก็จะมี กล่อง Rolex มาให้ค่ะ ทีเนี้ยก่อนที่จะไปไกลจะบอกว่าเนื่องจากเราไปได้ Rolex ของร้าน Beyer มา แล้วเขามี pouch ที่เป็นซองสำหรับใส่นาฬิกาให้ นี่เดี๋ยวเอาให้ดู อันนี้เป็นซองของ Rolex เลย อันนี้ไปได้มาจากร้าน Beyer นะคะ ที่ได้นาฬิกาเรือนที่ 3 ใช่ไหม พอเรารู้แล้วว่าเขามีอ่ะ เราก็เลยกลับไปถาม Bucherer ว่าเฮ้ย มีซองอะไรแบบนี้หรือเปล่า ซึ่งตอนแรกอ่ะเขาก็จะนำเสนอการขายเป็นเหมือนกล่องเคสนาฬิกา แบบที่เป็นเคสค่อนข้างจริงจังอ่ะ แต่ตัวเราเองอ่ะเราอยากได้แค่ซองบางๆแบบนี้เท่านั้นเอง เพราะว่าบางทีระหว่างเดินทางเราก็จะได้เอาน้องนาฬิกาใส่ใช่ปะ แล้วก็ใส่เข้าไปในกระเป๋าเครื่องสำอาง หรือว่ากระเป๋าเสื้อผ้าอะไรเงี้ย ไม่อยากให้มันใหญ่แล้วหนาเกินไป ซึ่งอันเนี้ยเหมาะมากๆเลย แต่ทาง Bucherer อ่ะ ถ้าซื้อ Rolex จากทาง Bucherer อะค่ะ ก็คือจะไม่มีซอง Rolex นะ อันนี้เราได้มาจากอีกที่นึง โอเค ทีเนี้ยวันนี้เราก็เลยถามเขาว่าเขามีไหม เขาก็เลยให้อันนี้มา เป็นซองอย่างนี้ ซึ่ง เราว่ามันด๋อยๆหน่อยนะ <laughs> แต่จริงๆ อีกวันนึงอะเรามีไป Bucherer ก่อนหน้านี้ เราได้เป็นคล้ายๆแบบนี้มาเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวหยิบให้ดู นี่ค่ะ ก็จะเป็นซองที่ได้มาจาก Bucherer นะคะ ก็ มีโลโก้ของเขาแบบนี้ แล้วเขาก็จะมีแผ่นนี้เอาไว้ให้เราแบบเอานาฬิกาวาง แล้วก็ใส่เข้าไปในซองแบบนี้ค่ะ ใครที่มาซื้อนาฬิกาก็อย่าลืมขอเขาดูนะคะ แต่แปลกมากวันนี้ได้แบบนี้มา ส่วนถ้าใครโชคดี <laughs> ก็จะได้แบบนี้มานะคะ เห็น Bucherer บอกว่า Rolex ไม่ผลิตแล้ว แต่อันนี้ไปได้มาจากอีกที่นึงนะ ก็เห็นมีแจก ก็เลย ไม่รู้เหมือนกัน โอเค มา unbox กันดีกว่า ว่าเรือนนี้จะเป็นอะไร มองเห็นไหมอะที่ไม่ค่อยมีเลยอะ <laughs> ขออภัยจริงๆนะคะ แล้วก็เหมือนไฟเริ่มเหลืองแล้วด้วยเนาะ ใกล้มืดแล้ว เดี๋ยวไปกันเร็วๆดีกว่า กล่องนะคะก็จะเป็นกล่องสีครีมแบบนี้มีสัญลักษณ์ Rolex ปกติเลยนะ เปิดกันมา4กล่องแล้วนะ <laughs> ทาดานวิธีการเปิดก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกันค่ะ แล้วก็เป็นอย่างนี้นะ เปิดตรงนี้ออกมาได้ แล้วก็สไลด์ตัวน้องออกมา มาดูกันสิว่าได้อะไรมาทาดา 1 2 3 ทาน Oyster Perpetual สีดำค่ะ <laughs> ไม่มีอะไรมากหรอก แต่แบบว่าเพื่อนไม่เอาอ่ะ เราก็เลยแบบ อ้าวเธอไม่เอาฉันเอานะ <laughs> นี่นะคะ แล้วก็เหมือนเดิม มีขอที่ตัด มีตัวซีลรับประกันนะคะ ไม่ใช่สิเขาเรียกว่าอะไร ซีลการันตีของแท้เนาะ แล้วก็ booklet ใบรับประกันทั้งหลายก็จะอยู่ในนี้เหมือนเดิม อันนี้ใบการันตี คู่มือ เก็บแล้วไม่รื้อออกมาเยอะ เดี๋ยวลองให้ดูกันใส่ให้ดูนะคะ สำหรับคนข้อมือเล็กๆแบบเรา หน้าปัด 31 เราก็ว่าสวยแล้วนะ แล้วก็เล็กกระทัดรัดเหมาะด้วยใส่ได้แบบ everyday อาจจะแบบบางคนอาจจะอยากได้ใหญ่แบบสปอร์ตนะ แต่ตัวเราชอบนาฬิกาเล็กๆ นี่สวยไหม พอดีเลย นี่ค่ะ